เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับผม Aikashi นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Home Sweet Home Survive นะครับ แหม่ ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยก็ จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยว เราไปชมกันในคลิปเลยนะครับผมแต่ก่อนจะเริ่มครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Aikashi ด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันเนาะโอเคมา ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะครับวู้ฮู้
สุสานรถ สุสานรถ
โอเคพี่
เอ่ ยามจะไปไหนยามจะไปซ้ายหรือไปขวา
ผมไปขวา
โอเคก็จะไปซ้ายนะ
อุ้ยด่านนี้ผมจุกสามปลาลำ แต่ไม่รู้ผีคนนี้จะจุกง่ายปะ แต่ดูทรงน่าจะตึงอยู่
เบลนะเบลวะเบล
เอว
เบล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 
โอเคโอเคโอเค
เอ้า
ไอ้มาเบิ้ลสปอนเซอร์เข้าได้จริง
มึงฟาดกูเลยกูให้มึงฟาดกู นี่
อืม บ้านเล็กขาดตะปูครับ
ฟาดกูไป
มีดยังไม่รีนะ
ปิงอยู่อ่ะ
อีก15วิ
แยมอ่ะ ปิงขึ้น
ไล่ต่อจ้ะ
แล้วไม่โดนตีด้วยผีตีไม่โดน
เสร็จแล้วหนึ่งวิธี
พี่เอ
มีดมานะ มีดหมดแล้ว
ไปไม่ได้
ตัวยูมียัน
เอา เก่งจริงอ่ะ
ตีสวย เขาเสียบัลลันต์นะ
ไล่สุดค่ะ
ใจร้าย
ระวังมาแล้ว
ก็ไม่ต้องเกิดไปสิคะ
ลุงมั่นใจ
ไม่พยายามต่อเลยละกัน เอ้าไม่เว้ยเขาอยากจะตืออาตมากันหัวคม
เอามา
เออ ผมได้ทั้งวันอ่ะพี่สวดเลย อ้าวเขาไม่เอาผมละหลุดนะหลุดนะหลุดนะ
มาเอายาม
เขาไปทางบ้านปูนไม่เขาขึ้นข้างบน ชั้นสอง ผมสวดบ้านเล็กให้
โสดอยู่
เก่งเหรอ โอ๊ย เก่งเหรอมานี่
ระวังนะ มันกำลังลงจากบันได
โอเคโอเค
จริงเหรอนี่
เขาไม่เห็นผมเขาไม่เห็นผมเขาไปทางบ้าน
ไป ไปออกไปแล้วออกไปแล้ว
เขาไปทางกง
เก่งเหรอ มานี่ค่ะ นี่
สวดอยู่บ้านเล็กนะครับ หาพิธีปักตรงไหนตรงกลางได้เลยใช่ หาตะปูปักดิพิธีปักสิ
เพราะตะปู โอ้ยยาทำไมเยอะจังวะ
พี่ไปหาของเลยได้ไม่ก็ซับเพื่อนเลยก็ได้พี่ เพราะตรงนี้เดี๋ยวเสร็จละ
นี่ กำลังเปิดตะปู
โอเคพี่
โตนแน่นอน
เซตสี่ไปเลย เจอตะปูแล้วด้วย
เริ่ม
มีทูบอยู่ข้างบน
ได้ผมเห็นละ
ผีมายืนเฝ้าหน้าแท่น
นั่นไงก็เซตสี่ไปดิ
เลย เริ่มเลย
เดี๋ยวนะอีกวิธีหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ
พิธีอยู่ในบ้าน
โอเคโอเค
บ้านปูน
วอทูมาแล้ว
ตะปูอยู่ข้างบนนะโอเค
ได้ครับได้ได้ อืม
คนจะคิดคนจะคิดนะครับ
ส่วนใจสิตายด้วยแหละ คิดว่าเกาะมันมา ฉันอยากจะบ้าตายรายวัน
อยู่กับใครครับ เฮ้ยกิวเช็ค100 เปอร์ เฮ้ยเกมนี้วิธีเราไวมากเลยนะพี่รู้ตัวปะ อย่างน้อยก็15 นาทีอะ ปั๊บ ก็ วิธีไวจัดจัด
พ่อขับผีไปตกไหนไป นายามอยู่นี้อยู่ไหนนะยาม
อืม
เอา ผิดจุด
นั่งร้านมีของให้เล่นนะมีน้ำวิ่งกับยัน แล้วผมไป99ประตูให้ นี่ตีไปเลยก็ได้
เอาต่อยรู้ไปสองมัด เสียของ
น้ำวิ่งอย่างเยอะ
เป็นอะ
เฮ้ยเขาเห็นปะวะ
เขาวนอยู่ตรงเนี้ย
กงมีสายสิญจน์นะวิ่งมาได้
เอาผีพายไปดีกว่า เวิร์กอะไรไปดีอ่ะกันตันเหรอ โปรโตไกด์กับกัน
เล่นเซอร์กันมาเล่นเซอร์กันขัดหนึ่ง
โปรโตไกด์ โปรโตไกด์เอ้ยไม่เอาเอ้ยโปรโตไกด์กับไอ้นี่ดีกว่า กันตัน
แล้วมันขึ้นไปทำอะไร ไม่รู้ มูลค่า
โปรโตไกด์กับโล่อัตโนมัติ
สวยครับ
ส่งสายสิญ
ประตู99เกือบทุกบานแล้วเหลือบานสุดท้าย รอบมันเกิด safety แน่นอนทุกคน
มันไม่ไป
เอาผีพายมาหัดเล่นก่อน
โอ้โหย ผีจ้าอ้าวอ้าว What
นะพี่ไนท์ขัดหนึ่ง
น้ำมนต์ทีเดียวล่วงเลย <laughs> อะไรครับเนี่ย เอาละครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ครับผมถ้าชอบยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Aikashi ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยตัวกับผมก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เจอกันครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ